สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้กบ <coughs> ก็กลับมาพบกับป้อมพระเครื่องพระเหมาราคาถูกนะครับ วันนี้ก็นำพระมาให้ชมได้เช่าหาสะสมแบ่งปันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ นี่ได้คัดมาสวยๆมาให้พี่ได้ชมกันนะพี่นะ มีแต่พระสวยๆกันเลย และราคาแบ่งปันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ นี่ วันนี้นะครับ วันนี้เยอะนะสามสิบประมาณสามสิบกว่ารายการนะ ประมาณสามสิบกว่ารายการนะครับ นะ และเป็นรายการองค์ละห้าร้อยบาททุกรายการนะ เป็นองค์ละห้าร้อยบาททุกรายการนะครับนะ นี่ อันนี้นะครับ เป็นช่องทางการติดต่อนะครับ ของป้อมพระเครื่องนะ พระเหมาราคาถูกนะครับ สามารถนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code Line นะพี่นะเป็นสแกน คิว อาร์ Code Line นะครับนะ เผื่อพี่ท่านใดอยากขอรูปเพิ่มเติมนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code Line ได้เลย หรือ <coughs> ส่วนพี่ท่านใดนะครับ ไม่ได้เล่น ไลน์ นะครับ รบกวนโทรเข้ามาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก สาม เก้า เก้า แปด นะครับนะ นะครับ นี่ เบเอ พี่โทรเข้ามาสอบถามนะครับ เพียงแค่จดจำ อี พี ที่เท่าไหร่นะครับและพระรายพระองค์นั้นรายการที่เท่าไหร่นะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะครับนะ นะครับ ผมรบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาด อี พี ใหม่ๆของป้อมพระเครื่องนะครับนะ นี่ส่วนช่องทางการชำระเงินเราก็มีบริการเก็บเงินปลายทางและแบบโอนนะครับ ส่วนพี่ท่านใดสะดวกแบบไหนก็สามารถแจ้ง แจ้งทางเราได้นะครับว่าสะดวกแบบไหนนะพี่นะ ผมก็มาเริ่มพระรายการที่หนึ่งกันเลยนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ รายการที่หนึ่งนะ เป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ เป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่ เนื้อออกเหลืองๆเขียวๆแบบนี้นะ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ สึก สภาพผ่านการใช้งานนะครับ นี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่หนึ่งนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สองนะครับ <coughs> เป็นพระนางพญานะครับ เป็นพระนางพญาพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพระนางพญาพิมพ์ใหญ่เนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับ นี่ ดูนะครับ ดูเนื้อเก่าธรรมชาตินะครับ มีเม็ดแร่เม็ดอะไรนะครับ นี่ รายการนี้รายการที่สองนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ ต่อไปรายการที่สามนะครับเป็นพระ หลวงพ่อพรหมเตารีดนะครับเป็นพระหลวงพ่อพรหมเตารีดนะพี่นะ นี่เป็นเนื้อละครังนะครับเนื้อละครังนะ นี่ เป็นหลวงพ่อพรหมเตารีดนะครับ รายการนี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สามนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สี่นะครับเป็นพระปิดตาจัมโบ้หนึ่งหลวงปู่โตนะครับเป็นพระปิดตาจัมโบ้หนึ่งหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะครับ นี่ นี่นะครับสวยๆคมๆแบบนี้นะพี่นะฝังตะกรุดสองดอกนะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สี่นะพี่นะ รายการที่ห้านะครับเป็นพระเหรียญหลวงพ่อคงนะครับเป็นพระเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมนะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมนะครับนี่ นี่นะครับ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่ห้านะพี่นะ ต่อไปรายการที่หกนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับเป็นพระสมเด็จเนื้อหาเก่าๆมันๆแบบนี้นะพี่นะ นี่เนื้อหาเก่าๆมันๆแบบนี้นะรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่หกนะพี่นะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับ เป็น นี่เป็นคล้ายๆนี่เม็ดยานะครับเม็ดยาหลวงปู่หมุนนะครับ เป็นเม็ดยาที่ระลึกหลวงปู่หมุนรอสอสองสามสองนะครับมีตอกหมายเลขนะครับมี มีหมายเลขนะมี number นะครับสี่เก้าสองเจ็ดนะพี่นะ ดูนะครับสวยๆแบบนี้นะผิวสวยๆนะครับเลี่ยมมาแบบนี้นะ นี่รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่เจ็ดนะพี่นะ นี่ ต่อไปรายการที่แปดนะเป็นพระปิดตา เป็นพระปิดตาหลวง น่าจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับหรือหลวงพ่อทับไม่แน่ใจนะครับนี่ด้านหลังเป็นหลังยันยุ่งนะครับเป็นปิดตายันยุ่งนะเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับนี่เขียวๆปิดทองแบบนี้นะ ดูนะครับนี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่แปดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่เก้าครับเป็นพระนางพญา พิมพ์เล็กนะครับเป็นพระนางพญาพิมพ์เล็กนะ นี่เป็นพระนางพญาพิมพ์เล็กแบบนี้นะพี่นะ นี่ รายการนี้นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่เก้านะพี่นะเนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับ นี่ ต่อไปรายการที่สิบนะครับเป็นเหรียญธรรมจักรนะครับเป็นเหรียญธรรมจักรนะครับวัดธรรมมูลเหรอนี่ เหรียญธรรมจักรวัดธรรมมูลนะครับเป็นหลวงปู่สุขปลุกเสกนะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขปลุกเสกนะเหรียญห่วงเชื่อมแบบนี้นะครับ นี่รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่สิบนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะพี่นะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนง เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ เป็นสีออกสีเขียวๆแบบนี้นะครับ มีเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะ มีปิดทอง มีปิดทองบางๆนะครับ มีแผ่น ปิดทองบางๆนะ นี่รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะพี่นะ นี่ ต่อไปรายการที่สิบสองนะครับ เป็นพระเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับ รุ่น งามเอกนะครับ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นงามเอกนะครับ อุดมสมพรนะครับ อุดมสมพรนะนี่ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่สิบสองนะพี่นะ นี่สีสวยคมๆแบบนี้นะครับ นี่ ต่อไปรายการที่สิบสามนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีโยนะครับ นี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีโยเนื้อเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ นี่ ดูนะครับนี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่สิบสามนะพี่นะ เป็นรายการที่สิบสามนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะเป็นพระขุนแผนเคลือบนะครับ นี่เป็นพระขุนแผนเคลือบ กุวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ กุวัดใหญ่ชัยมงคลนะ เป็นขุนแผนเคลือบเก่าๆแบบนี้นะครับ นี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่สิบสี่นะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะครับ เป็นพระครูเบา บวรกิจโถ อะไรนะครับนี่ หรือนี่เดี๋ยวผมอ่านด้านหลัง ในงานฉลองสมณศักดิ์นะครับ เจ้าอาวาสวัดชายนานะครับ หรือเหรียญหลวงพ่อตัดวัดชายนานั่นเองนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อตัดวัดชายนานะครับนี่ ดูนะครับ ปีหนึ่งแปดนะ เหรียญปีหนึ่งแปดนะครับนี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ รายการ ที่สิบห้านะครับนี่ นี่นะครับ ต่อไปรายการที่สิบหกนะครับ เป็นพระเหรียญอาจารย์ฟั่นหน้ากากสีทองนะครับ เป็นพระเหรียญอาจารย์ฟั่นหน้ากากสีทองรุ่นแรกนะพี่นะ นี่ นี่นะครับ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่สิบหกนะพี่นะ รายการที่สิบหกนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงปู่ขาวนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงปู่ขาวนะ วัดหลักสี่นะครับ เป็นเนื้อเปียกทองห่วงเชื่อมนะ เป็นเนื้อเปียกทองห่วงเชื่อมนะพี่นะ นี่วัดหลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะครับ สองสี่หกเก้านะพี่นะ รายการนี้รายการที่สิบเจ็ดนะครับ นี่รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทตลอดสายนะครับ นี่ ห้าร้อยบาททุกรายการนะครับวันนี้นะพี่นะ ต่อไปนะครับ นี่ต่อไปรายการที่สิบแปดนะครับ องค์นี้เป็นพระเหรียญอาจารย์ฟั่นสีทองนะครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นสีทองรุ่นแรกนะครับปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับวัดป่า ถ้ำขามนะครับนี่จังหวัดสกลนะพี่นะ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบแปดนะพี่นะ นี่ <coughs> ต่อไปรายการที่สิบเก้านะครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะพี่นะ เป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับนี่เป็นพิมพ์ เจ็ดชั้นนะครับเจ็ดชั้นนิยมนะ นี่ สภาพสึก ช้ำๆหน่อยนะสึกเล็กน้อยนะครับสภาพ ผ่านการใช้งานมาเล็กน้อยเลี่ยมโบราณแบบนี้ด้วยนะพี่นะเป็นเลี่ยมโบราณนะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบเก้านะพี่นะเป็นรายการที่สิบเก้านะครับนี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับเป็นพระสมเด็จกุบางขุนพรหมนะครับ เป็นพระสมเด็จกุบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายใหญ่นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายใหญ่นะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ ยี่สิบนะพี่นะ ส่วนพี่ๆท่านใดนะครับชอบสนใจรายการไหนนะครับอย่าสามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้แบบนี้นะครับด้านบนนะครับจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ นะครับนะเพื่อสะดวกต่อพี่ๆนะครับ เอฟ ซี นะเพื่อ เพื่อพี่ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับทาง ไลน์ นี้ได้เลยนะ นะครับ ส่วนพี่ท่านใดไม่ได้เล่น ไลน์ นะครับก็รบกวนโทรเข้ามาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก สาม เก้า เก้า แปด นี้ได้เลยนะครับนะ <coughs> นะครับส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ นี่ก็ตามที่บอกไปเลยนะครับก็รบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆจากป้อมพระเครื่องพระเหมาราคาถูกนะ นะครับนะส่วนช่องทางการชำระเงินเราก็มีบริการเก็บเงินปลายทางและแบบโอนนะครับนะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็เป็นรายการองค์ละห้าร้อยตลอดทั้งคลิปนะครับเป็นรายการองค์ละห้าร้อยตลอดทั้งคลิปนะ นี่ต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเม็ดแตงนะพี่นะเป็นพระเหรียญหลวงปู่ทวดเม็ดแตงนะครับนี่ รายการนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะพี่นะ นี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะ นี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมถักเชือกนะครับ เป็นถักเชือกลงรักเก่านะพี่นะนี่ถักเชือกลงรักเก่าแบบนี้นะพี่นะ นี่รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ ยี่สิบสองนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะครับเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโย เลี่ยมพลาสติกเก่านะครับเลี่ยมพลาสติกเก่าโบราณแบบนี้นะพี่นะ นี่รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบสามนะพี่นะ นี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่โตะนะครับเป็นพระเหรียญหลวงปู่โตะนะครับ ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะพี่นะเหรียญปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับนี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบสี่นะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านซังนะครับเป็นพระเหรียญหลวงพ่อท่านซัง เหรียญภาคใต้นะครับเหรียญภาคใต้นะสองสี่แปดศูนย์นะครับนี่ ก็จะมีคราบเขียวนะครับนี่พระบ้านๆนะครับจะเป็นคราบเขียวหน่อยนะพี่นะเจ้าของเก็บรักษาไม่ดีนะครับเลยขึ้นเขียวนะครับนี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ ยี่สิบห้านะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะครับเป็นพระเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะเป็นพระเหรียญหลวงปู่เอี่ยมลงยานะครับนี่ สองสี่หกเจ็ดนะครับหลังยันสี่สวยๆลงยาแบบนี้นะ ดูนะครับนี่รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบหกนะพี่นะรายการที่ยี่สิบหกนะครับ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดนะเป็น รูปหล่อโบราณนะครับเป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินลงรักนะครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินลงรักเก่าๆนะพี่นะดูนะครับนี่ รายการนี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะเป็นรูปหล่อโบราณนะครับ <coughs> เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อจาดนะครับ นี่หลวงพ่อจาดนะครับสวัสดีผ่องสุขนะครับผู้ทำนะมันเขียนไว้นะครับผู้ทำเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อจาดเปียก เปียกทองนะครับนี่เป็นเนื้อเปียกทองนะครับ <coughs> รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบแปดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะครับ เป็นหลวงปู่ทวดอาบาเช่นะครับเป็นพระหลวงปู่ทวดอาบาเช่เปียกทองนะครับ เป็นเนื้อเปียกทองเก่านะพี่นะดูนะครับนี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่ยี่สิบเก้านะพี่นะรายการที่ยี่สิบเก้านะครับ นี่ ต่อไปรายการที่สามสิบนะครับเป็นพระเหรียญหลวงพ่อกลั่นลงยานะครับลงยาสามสีนะครับเหรียญหลวงพ่อกลั่นลงยาสามสีนะ นี่ <coughs> รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบนะพี่นะรายการที่สามสิบนะครับ นี่ <coughs> ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ เป็นเหรียญ เสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะครับเป็นพระเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ สองห้าหนึ่งแปดนะครับสองห้าหนึ่งแปดนะเป็นเนื้อไอ้ นี่ เป็นลงยาสามสีนะครับลงยาสามสีสวยๆแบบนี้นะ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบเอ็ดนะพี่นะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะครับเป็นพระเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ เหรียญหลวงพ่อฉุย นี่รุ่นรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยรุ่นแรกนะสองสี่หกห้านะครับ นี่ สวยๆแบบนี้นะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบสองนะพี่นะ นี่ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะเป็น เป็นพระเหรียญอุปชาอีนะเป็นพระเหรียญอุปชาอีวัดสัตหีบนะพี่นะ วัดสัตหีบนะครับนี่ ดูนะครับ นี่นะสวยๆคมๆนะครับเป็น เหรียญเก่าห่วงเชื่อมแบบนี้ด้วยนะพี่นะสองสี่เจ็ดสามนะครับนี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบสามนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกนะครับวัดเขาบนไดอิฐนะพี่นะวัดเขาบนไดอิฐนะครับนี่เหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ สวยๆคมๆแบบนี้นะ นี่ นี่นะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบสี่นะพี่นะรายการนี้รายการที่สามสิบสี่นะครับ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะพี่นะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมรุ่นแรกนะครับเป็นพระเหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมรุ่นแรกนะครับวัดหนองโพนะครับนี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับพศสองสี่เจ็ดศูนย์นะพี่นะสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับนี่ นี่นะครับสวยๆคมๆแบบนี้นะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบห้านะพี่นะ นี่ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะครับ เป็นเหรียญหลวงกรมหลวงชุมพรนะครับเป็นพระเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับทรงข้าวหลามตัดนะพี่นะทรงข้าวหลามตัดแบบนี้นะพี่นะด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับนี่ นี่นะครับ สองสี่หกหกนะพศสองสี่หกหกนะครับสวยๆแบบนี้นะพี่นะ นี่รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบหกนะพี่นะรายการที่สามสิบหกนะครับ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับ เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะพี่นะเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะครับนี่ ดูนะครับเนื้อเก่านะครับเนื้อเก่ามีเสี้ยนนะพี่นะส่องไปแล้วมีเสี้ยนนะครับนี่ นี่ผิวออกเป็นเสี้ยนๆนะแบบนี้นะพี่นะ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับพระปิดตาแร่บางไผ่นะพี่นะ นี่ <coughs> ต่อไปนะครับ รายการที่สามสิบแปดนะครับเป็นพระเหรียญอุ้ยเป็นพระเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงกะไหล่ทองนะครับเป็นเนื้อทองแดงกะไหล่ทองนะเหรียญ หลวงพ่อแดงรุ่นแรกนะครับปีสองห้าศูนย์สามนะครับนี่ สวยๆแบบนี้นะครับนี่ รุ่นแรกนะครับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบนไดอิฐนะเพชรบุรีนะพี่นะ ดูนะครับคมๆแบบนี้นะรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบแปดนะพี่นะ นี่ ต่อไปนะครับรายการที่สามสิบเก้านะพี่นะ เป็นเหรียญหล่อนะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ดูนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ดูวัดสแกนะพี่นะนี่ เหรียญหล่อหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับนี่ ดูนะครับเดิมๆนะครับมีคราบแป้งมีอะไรนะครับหล่อเดิมๆแบบนี้นะ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ สามสิบเก้านะครับรายการนี้รายการที่สามสิบเก้านะครับ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อ พรมนะครับเหนือแอดเขาเรียกว่าเหรียญหล่อ เหนือดวงนะครับพรมเหนือดวงหรืออะไรนะครับผมก็จำไม่ได้นะพรมเหนือดวง นี่เป็นเหรียญแบบนี้นะครับ นี่ เป็นหลวงปู่ดู่วัดสแกนะพี่นะอันนี้เป็นหลวงปู่ดู่วัดสแกจัดสร้างนะครับนี่ เดิมๆแบบนี้นะครับหล่อเดิมๆมีคราบแป้งคราบอะไรเดิมๆแบบนี้นะ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สี่สิบนะครับนะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะพี่นะเป็นพระเหรียญหลวงพ่อกลั่นบล็อกเสี้ยนตองนะครับเป็นเหรียญบล็อกเสี้ยนตองนะพี่นะด้านหลังจะเป็นเสี้ยนสายฝนแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นเสี้ยนสายฝนคมๆแบบนี้นะพี่นะ นี่ ด้านหน้านะครับ สองสี่หกเก้านะพี่นะสองสี่หกเก้านะครับนี่ รายการนี้ ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สี่สิบเอ็ดนะพี่นะรายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบสองนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงปู่สุขนะครับเป็นพระเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเหรียญหลวงปู่สุขรุ่นแรกนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพศสองสี่หกหกนะพี่นะ นี่เหรียญปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะรายการที่สี่สิบสองนะพี่นะเป็นรายการที่สี่สิบสองนะครับ ต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะครับ เป็นพระไอ้นี่นะครับพระโพเก้านะครับหลวงพ่อกวยนะครับเป็นพระโพเก้าหลวงพ่อกวยนะพี่นะ นี่ ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีนะครับด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีแบบนี้นะเป็นหลวงพ่อกวยนะครับจัดสร้างนะ นี่ โหองค์นี้สวยคมชัดแบบนี้เลยนะเป็นโพเก้าหลวงพ่อกวยนะครับ นี่รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สี่สิบสามนะครับเป็นรายการสุดท้ายวันนี้นะครับเป็นรายการสุดท้ายวันนี้นะพี่นะ นี่ นี่นะครับ นะครับวันนี้ป้อมพระเครื่องพระเหมาราคาถูกก็นำพระมาให้พี่ชมทั้งหมดสี่สิบกว่ารายการนะเป็นรายการองค์ละห้าร้อยบาททุกรายการนะครับรายการองค์ละห้าร้อยบาททุกรายการนะ พี่ๆท่านใดชอบสนใจอย่าลืมโทรเข้ามาที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก สาม เก้า เก้า แปดนะครับฝาก ฝากด้วยนะครับนะเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะพี่นะ ส่วนพี่ท่านใดอยากชมรูปเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับนะ เราก็มีบริการเก็บเงินปลายทางและแบบโอนให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับนะส่วนวันนี้ป้อมพระเครื่องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาด อี พี ใหม่ๆของป้อมพระเครื่องนะครับส่วนวันนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ